สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ และผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ในทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้พี่เจมส์ขออนุญาตนำเสนอนะครับ สินค้านะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หางตัดหญ้าติดรถแทรกเตอร์นะครับนะพี่เจมส์มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ เริ่มจากขนาด แปดสิบ เซนนะครับความจริงมันก็มีบอกอยู่แหละอ่ะแต่จริงก็มีบอกนะเดี๋ยวพี่เจมส์เขียนทำคลิปเฉยๆนะครับอ่าชอบความชัดเจนชอบความชัดเจน ซื้อก็ซื้ออ่า ไม่คุยเล่นไม่คุยเล่นหยอกหยอกหยอกสอบถามกันได้นะครับอ่าพี่เจมส์ก็จะติดป้ายไว้นะครับ ให้เราดู อ่าได้ชัดเจนนะครับนะ มันก็มีแผ่นเพจทุก ๆ อันแหละค่ะแต่พี่เจมส์ติดป้ายไว้ให้เฉยๆนะครับ ให้ดูนะครับอ่าให้ดูอ่าว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้ขนาดแปดสิบเซนจะประมาณนี้อ่าขนาดเมตรหนึ่งก็จะประมาณนี้อ่าแล้วก็ขนาดเมตรยี่สิบนะก็จะประมาณนี้อ่าก็จะประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆอ่าให้ดูคร่าวๆก่อนอ่าให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วขนาดสี่สิบอ่าขนาดเมตรสี่สิบก็จะประมาณนี้พี่เจมีสองแบรนด์นะแต่รู้สึกว่าที่สาขาจะมีของสยามสโตล่าอ่ะแต่ตอนนี้เป็นตัวโชว์ของพี่เจมอ่า โอเค เดี๋ยวพี่เจมพามาชมนะครับ ว่ารายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ รายละเอียดตัวกล่องรายละเอียดอ่าขาสกีรายละเอียดตัวอ่า ใบมีดนะครับใบมีดเป็นแบบไหนอ่ามันดียังไงนะครับ ถึงต้องใช้มันดียังไงถึงได้รับการตอบรับนะครับ จากนะครับคุณลูกค้าทั่วประเทศนะอ่าพี่เจมส์ส่งทั่วทั่วประเทศนะอ่ามันดียังไง เดี๋ยวพี่เจมส์พาไปชมนะครับ อ่าชมมุมกว้างๆกันก่อนอ่าขออภัย ขออภัยถ่ายคนเดียวอ่าเดี๋ยวชมมุมกว้างๆกันก่อนนะครับอ่าเราไปชมด้วยกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากขนาด แปดสิบ เซนนะครับพี่เจมส์ให้หัวเกมจุกๆเลยนะ สี่สิบห้า แรงนะครับมาตรฐานการส่งออกนะของพี่เจมส์นะใช้กับแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ต้องกังวลนะเก่าญี่ปุ่นปีลึกแค่ไหนก็ใส่ได้นะครับมีแผ่นเพจให้ชัดเจนนะครับขาเออตัวกล่องหนา ห้า มิลนะครับขาสกีหนา สิบหก มิลสามารถปรับระดับได้ สอง ระดับนะอ่ามาดูนะครับว่ามันหนาแค่ไหนนะครับนะมาดูมันขามันหนาแค่ไหนอ่าตอนนี้คือขาจับนะครับขาจับติดกับรถไถนะครับแล้วก็ตัวขาพนมนะครับขาพนมใหญ่ๆนะครับนะหนาหนาทนทนนะจัดให้เลยนะไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปแล้วทนทานยันลูกบวชแน่นอนนะครับนะให้ดูชมให้ดูชมดูรูปนะครับ อ่านอกจากนั้นนะครับเรายังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะมีที่เกาะด้วยนะอ่ามาดูด้านหลังนะครับชุดด้านหลังก็จะเป็นใบมีดตัว เอส นะครับห้อยตัวแบบอิสระนะครับแล้วก็มีใบมีดสองชั้นนะชั้นแรกตัดหญ้าชั้นที่สองตัดหญ้าที่จะไปพันอ่าไปพันไปพันตรงนี้นะครับอ่าไปพันหัวตรงนี้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับตัวนี้ขนาด ยี่สิบ เซนนะครับแต่จะให้หัวเกียร์นะครับ อ่าสวยๆอ่าอันนี้ ยี่สิบ เซนอ๋อมาใหม่มาใหม่ ยี่สิบ เซนนะครับจะให้หัวเกียร์ หกสิบ แรงนะหัวเกียร์จะต่างกันนะครับนะสนใจตัวไหนก็สามารถทักโทรสอบถามพี่เจมส์ได้นะครับขอบคุณมากครับ